ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นแมปเออหนีน้ำเป็นหลุมหลบภัยอะไรสักอย่างนี่แหละนะ มันก็เป็นแบบตอนนั้นก็เล่นอยู่นะ เออเล่นนานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้ cast นะครับ เออ ก็ตอนนี้ก็เออเอ้ามีคนไทยด้วย ใครคนไทย ฮะตอบไปด้วย คนไทย โอเค นี่มันก็จะเป็นแบบให้เรา หลบนะ คลิปวันนี้จะลงสองคลิปนะครับ จะมีคลิปลงกับเพื่อนด้วยนะ เออเดี๋ยวแต่ว่าจะลงตอนบ่ายสอง โอ้ my god ก็ทำไมมันควบคุมยากจัด โอ้ my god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  โอเค โอ้ my god เลือด ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าโอ้ย ตายคนแรกเลยใช่ไหมนะ ใช่ ว้าว ตัวคนแรก ช่วยหน่อยได้ไหม แป๊บ ตายแล้ว นี่ อืม อืม แล้วก็มันก็จะมีเออ เมื่อเราก็เล่นแบบเนี้ยอะไรนะ ช่วย อ๋อ โอเค ได้ได้ ไหน อืมใครอ่ะ เด็ด เด็ด Oh my gosh นี่โอเคแต่ไม่รู้จะแกล้งตอนเกงตอนไหน โอเค อันนี้เราก็ได้ร่วมมือกับเขาเพื่อแกล้งใครก็ไม่รู้นะ อันนี้คือ อ๋อ อัพกี่บาท หนึ่งร้อย Robux หนึ่งร้อยหกสิบ Robux ว้าว เออไอ้เจ้าหมอนี่ เนี่ย เนี่ยผมอยากมี Robux แล้วก็ไปซื้อหมดเจ้าหมอเนี่ยเนี่ย ไม่ได้ซื้อชุด ไม่ได้ซื้อหน้ากาก ซื้อไอ้ทรงผมน่ะ อยากได้ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณ เฮ้ย เฮ้ยว่าหนุ่มนี่น่ะ น่ะคนละผมแอดทอย เนี่ยคนนั้นน่ะ อะไร นี่ก็ รน ลน เออเออ อันนี้เป็นด่านนี้ใช่ไหมเดี๋ยว กดแชทไว้ตลอด เข้าไปเลยแล้วกันอ๋อแหลกอ๋อได้ละ เอาเกมค้างอ๋อไม่ได้ค้าง ขึ้นไปเลย ก็จะไปอ๋อเกมค้างอย่าหลุดอย่าหลุดขอร้องอย่า โอเค ว่ามีเลย โอ้ my god เกือบถ้าเกิดตกไปนี่เลือดลดหายหมดเลยนะนี่ โอเค ไปถึงตรงนี้พอแต่พอมันเป็นฝนพิษฝนพิษนะ แล้วต้อง หนีเลือดเดี๋ยวมันลด เอาเกมค้างอย่าพึ่งอย่าเกมค้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าค้าง อย่าค้างเฮ้ย เฮ้ยเกมค้างเอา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 เฮ้ย อะไรอะโอ้ย เลือด ตกกันเป็นกองจริงด้วยตกกันเป็นกอง โอ้โห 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าไปอ่านอย่าไปอ่านคำแชท โอ้ดูขาขาโอ้โห ไม่เหลือขาเหลือแต่โอ้โอ้ my god โอ้ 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 my god ว้านี่คืออะไรทอร์นาโด อืมกระโดดสิ อ๋อทำไมมันลุกไม่ได้เอ้าโอเคลุกได้แล้วห้ามให้ของทับด้วยไหมถ้าเกิดของทับจะตายไหม ไม่มั้ง หัวร้านเลย ไหนนี่ไง จริงอะ จริง อืมแบบนี้เฮ้ยคนนี้เขา ยูริ ยูริ เฮ้ยเจ้าหมูนี่มี Robux แต่งตัวเป็นเอ่ออะไรนะในดาบพิฆาตอสูรน่ะ เอออาจารย์ของพ่อทันจิโร่อ่ะเอ้ย ยูริ โอ้ โหโหเดี๋ยวแคปไว้ก่อน เดี๋ยวเอาเป็นคลิปนี่คลิป เอาเป็นปกคลิปปกคลิป เดี๋ยวปกคลิปอยู่ไหนปกคลิป เราหาคนนั้นก่อนเขาอยู่ตรงไหนอะ โยริ เออเขาแต่งตัวเป็นโยริอิจิ เอ้าเขาหายแล้ว อ๋ออยู่ตรงนั้นไง เดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่าย อาริจิโกมันจิโกซันนาโกเดกาอินโวนิเดอีจิโกบริจิโกไอ โวนิเด โอ้โห โอเค มันปกคลิปได้แล้ว แล้วก็ต่อไปก็หาแมปเลย ทำไมเขาเก่งจัง แต่เขาหน่อยเขาเอาแต่ เอ เอฟ เค ยัง อือฮึ เดี๋ยว แชทไปกี่นาทีแล้ว หกนาที โอ เค นี่ ยูรี แชทอ่านไม่ได้ แชทอ่านไม่ได้ กล้องมันจับเวลา เดี๋ยวแค่สักเจ็ดนาทีแล้วกันนะ อืมเจ็ดนาทีพอ โอ้ my god ตก อันนี้ตกคืออะไร โอ้ my god โอ้ my god อุ้ย เลือด เลือด ดูเลือด เลือด my god my god god มันคือฝนเหรือ ใช่ ฝน ฝนบ้านใครเป็นพิษ โอ้ my god ฝนบ้านนี้ไง โอ้ ตาย โอ้ my god god ก็คลิปก็ใกล้จะจบแล้วก็ อีกก็คลิปก็ประมาณนี้แหละครับ ก็แค่เล่นสนุกสนุกแล้วก็แคสไปด้วยนะเฉยๆนะ เดี๋ยวมันจะมีคลิปสนุกกว่านี้ตอนบ่ายสองบ่ายสามนะ เดี๋ยวก็จะลงคลิปกับเพื่อนด้วยนะอ่ะฮะ ก็คลิปก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ